สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ insight บอลสเปน หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบและหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ประเด็นที่น่าสนใจใน insight บอลสเปนวันนี้นะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าบาร์เซโลนาคว้าตัวชูสกุนเด้จากเซบีย่าไปเสริมทีมเรียบร้อยแล้ว ขณะที่แฟนบอลแอตเลติโกมาดริดครับขึ้นป้ายไม่ต้องการโรนัลโดในเกมที่อุ่นเครื่องเอาชนะนูมันเซีย อานาลดันชูมาครับปีกจากเบียเรียลครับตั้งเป้าขออยู่กับทีมก่อนครับก่อนที่จะไปลุยฟุตบอลโลก ก่อนชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ insight บอลสเปนด้วยนะครับ เริ่มต้น insight บอลสเปนวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปสรุปผลเกมอุ่นเครื่องก่อนนะครับบรรดาทีมในลาลิก้าก็อุ่นเครื่องกันไปหลายทีมครับเพื่อให้เป็น insight บอลสเปนเกี่ยวกับลาลิก้าเราก็จะรวบรวมเรื่องของผลการแข่งขันมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ เริ่มแต่เรอัลเบติสครับเสมอโอลิมปิกมาร์เซยไป 1-1 ครับ ราโยบาเยกาโน่ครับบุกไปชนะเลกาเนสได้ 2-1 ราเมลฟานกาวทำประตูได้ด้วยนะครับ เซบีย่าฟอร์มสวยเลยครับ ถล่มอองเช่ไปถึง6-0และก็มายอร์กาครับที่เอาชนะสปอร์ติ้งกีคอนไปได้ 1-0 นั่นเป็นบรรดาทีมในลาลิก้าครับที่ทยอยอุ่นเครื่องกันไปและผลการแข่งขันก็ผมจะทยอยนำมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ ไปกันที่ข่าวในวันนี้ครับเริ่มกันที่ฟาบิโซโรมาโน่ครับรายงานว่าชูกุนเด้ได้ตกลงร่วมทีมบาร์เซโลนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ครับข่าวดังเลยนั่นคือฟาบิโซโรมาโน่โพสต์ประโยคชื่อดังของเขาเลยครับนั่นคือ Here we go ครับโดยรายงานว่าบาร์เซโลนานั้นได้เจรจาบรรลุข้อตกลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ตัวชูกุนเด้จากเซบีย่าไปเสริมแนวรับ ชูกุนเด้วัย 23 ปีก็เป็นเป้าหมายหลักที่ซาบิเฮร์นันเดสต้องการนะครับก็ให้สัมภาษณ์พูดถึงหลายครั้งเลยทีเดียวแล้วก็อยากได้มาเสริมเกมรับถึงแม้ว่าจะมีอันเดรสคริสเตนเซนเข้ามาในทีมในซีซั่นนี้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ากุนเด้นั้นจะลงเอยกับเชลซีนะครับเซบีย่าตกลงรับข้อเสนอจากเชลซีไปแล้วด้วยนะครับในราคาประมาณ 65 ล้านยูโรแต่กลายว่านักเตะนั้นอยากจะย้ายไปที่แคมป์นูครับแล้วก็รอเวลาที่บาร์ซ่าจะพร้อมและสุดท้ายนั้นก็กลายเป็นว่าบาร์เซโลนาได้ตัวชูกุนเด้ไป โรมาโนอัปเดตล่าสุดนะครับว่าตอนนี้เซบีย่าได้ตอบรับข้อเสนอของบาร์ซ่าแล้วนะครับแล้วก็รอเวลาที่จะเซ็นสัญญาเท่านั้น โดยระบุว่ากุนเด้นั้นตกลงสัญญาส่วนตัว 4 ปีกับบาร์เซโลนาไปแล้วด้วยนะครับนั่นหมายความว่าทุกอย่างมันก็ใกล้จะจบเต็มทีแล้วแหละครับ หลังจากที่ทางด้านของกุนเด้โชว์ผลงานได้ดีมากๆนะครับในลาลีกาก็เนื้อหอมมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วนะครับหลายทีมต้องการตัวและก็กลายเป็นเป้าหมายหลักนะครับของหลายๆทีมที่ต้องการจะคว้าไปร่วมทีมในซีซั่นนี้นะครับ โดยเป็นบาร์เซโลนาครับที่ประสบความสำเร็จครับ เอาชนะเชลซีในดีลนี้ได้อีกครั้งนะครับก่อนหน้านี้ก็เอาชนะเชลซีในดีลของราฟินญาไปได้แล้วจูกุนเด้ก็จะเป็นนักเตะใหม่ของบาร์เซโลนานะครับ ต่อจากคริสเตียนเซนฟรองเกสซิเย่ราฟินญาและก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แต่แน่นอนครับ ตามข่าวก็คือทั้งหมดนี้ยังคงต้องรอการลงทะเบียนนักเตะใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นก่อนนะครับตอนนี้บาร์ซ่ายังเคลียร์เรื่องของการเงินของตัวเองไม่เสร็จนะครับทำให้ลงทะเบียนผู้เล่นเหล่านี้ยังไม่ได้ ตามข่าวที่ออกมาคือต้องให้แฟรงกี้เดยองลดขั้นเหนื่อยครับหรือไม่ก็ต้องย้ายออกไปเท่านั้นเพื่อที่จะเคลียร์เพดานเงินเดือนครับเพื่อให้นักเตะใหม่เหล่านี้สามารถลงทะเบียนเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาลงเล่นในลาลีกาได้ครับ ไปกันที่เรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกับแอตเลติโกมาดริดครับ ล่าสุดในเกมที่แอตเลติโกมาดริดอุ่นเครื่องเอาชนะนูมันเซียไปได้ 4-0 ครับ ช่างภาพนั้นจับภาพไปที่แฟนบอลของแอตเลติโกมาดริดที่ขึ้นป้ายแบนเนอร์ระหว่างเกมอุ่นเครื่องเลยครับแสดงความต้องการของพวกเขาชัดเจนว่าไม่ต้องการคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ อนาคตของโรนัลโดในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก็ยังไม่ชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าจะกลับมาที่สโมสรแล้วแล้วก็มีการเจรจากันแล้วแต่มีรายงานว่าโรนัลโดนั้นยืนกรานว่าจะขอย้ายออกจากทีม ซึ่งก่อนหน้านี้แอตเลติโกมาดริดก็ตกเป็นข่าวครับว่าอยากได้โรนัลโดเข้ามาร่วมทัพแต่ว่าใน insight บอลสเปนได้รายงานไปแล้วนะครับว่าเอนริเกเซเรโซนั้นได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในสถานีวิทยุครับบอกว่าทีมนั้นไม่มีทางที่จะเซ็นโรนัลโดครับเพราะว่าทางด้านของเดียโกซิโมเน่กุนซือของทีมพอใจกับ squad ที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่คิดที่จะเซ็นสัญญาโรนัลโดนะครับ แน่นอนครับถึงแม้ว่าถ้าหากว่าทีมเองเกิดกลับใจครับแล้วก็อยากจะเซ็นโรนัลโดขึ้นมาแต่มันไม่ง่ายเลยนะครับเนื่องจากแฟนบอลไม่ต้องการ อย่างที่เคยได้เรียนไว้ใน insight บอลสเปนครับว่าโรนัลโดนั้นเป็นสมบัติล้ำค่าของเรอัลมาดริดมาก่อนนะครับเป็นดาวยิงที่ทำประตูถล่มทลายให้กับเรอัลมาดริดซึ่งเป็น ไรวัลหรือว่าคู่แค้นคู่อริของแอตเลติโกมาดริด ทำให้แฟนบอลแอตเลติโกมาดริดเองถึงแม้ว่ารู้ว่าโรนัลโดจะเก่งแค่ไหนครับจะเข้ามาแล้วสามารถจะช่วยทีมให้ได้แชมป์แต่ไม่ต้องการครับแฟนบอลบอกไม่ต้องการโรนัลโดก็ขึ้นป้ายชัดเจนเลยครับว่าไม่ต้องการคริสเตียโนโรนัลโดเพราะฉะนั้นเรื่องของโรนัลโดกับแอตเลติโกมาดริดเป็นไปได้ค่อนข้างจะยากมากๆแล้วล่ะครับ ล่าสุดมีรายงานข่าวจากเดลี่เมลนะครับบอกว่าโรนัลโดนั้นแจ้งไปยังสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าขอยกเลิกสัญญาของตัวเองนะครับต้องการที่จะยกเลิกสัญญาของตัวเองเพื่อจะให้ตัวเองเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์แล้วก็สามารถเลือกทีมที่จะเซ็นสัญญาได้ แต่ว่าข่าวนี้ยังไม่ยืนยันนะครับออกจากเดลี่เมลก็ต้องฟังหูไว้หูเลยครับ ไม่ใช่สำนักข่าวที่จะ ลงข่าวแล้วก็เชื่อได้ 100% อะไรแบบนั้นนะครับสำหรับเดลี่เมล ปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวของ บียาร์เรอัลกันบ้างนะครับอานาดันจูมานั้นจะไม่ย้ายออกจากบียาร์เรอัลในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานจากมาก้าครับสื่อจากสเปนครับรายงานว่าอันอัลดันจูมาปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะปักหลักค้าแข้งอยู่กับเบียเรลต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับเนื่องจากว่าดันจูมานั้นคำนึงถึงฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กำลังจะลงเล่นที่กาตาร์ในช่วงปลายปีนี้นะครับ โดยดันจูมานั้นโชว์ผลงานได้ดีกับเบียเรอัลนะครับแล้วก็มีข่าวก่อนหน้านี้ครับว่าหลายๆทีมอยากได้แล้วก็เบียเรอัลเองก็พร้อมที่จะปล่อยนะครับถ้าเกิดว่าได้ค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อ แต่ตอนนี้มีข่าวว่าดันจูมานั้นอยากจะ ค้าแข่งอยู่กับเบียเรอัลต่อไปก่อนนะครับเนื่องจากว่าไม่ต้องการให้การย้ายทีมนั้นส่งผลกระทบต่อตำแหน่งในทีมชาตินะครับซึ่งแน่นอนครับถ้าหากว่าดันจูมาย้ายทีมไปพวกเขาเองจำเป็นจะต้องปรับตัวครับแล้วก็ยังไม่การันตีว่าผลงานจะดีเหมือนกับเล่นให้กับเบียเรอัลเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ดันจูมาพลาดการเล่นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปถึง4เกมด้วยปัญหาการบาดเจ็บนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้นั้นติดทีมชาติมาตลอดไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับหรือว่าจะเป็นการอุ่นเครื่องนะครับซึ่งดันจูมาเองก็ตั้งเป้าว่าเมื่อร่างกายเขาฟิตสมบูรณ์แล้วนะครับเขาจะมีชื่อเป็น1ใน 23 ผู้เล่นที่จะได้ไปลุยกาตาร์กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์เพราะฉะนั้นเรื่องการย้ายทีมดันจูมาเลยบอกว่าขอพักไว้ก่อนครับ มันก็ส่งผลนะครับเรื่องของการย้ายทีมนักเตะต่างๆเองก็ไม่อยากจะย้ายทีมในช่วงที่มีฟุตบอลโลกรออยู่นะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถจะการันตีได้ว่าเมื่อย้ายไปแล้วผลงานจะดีมากน้อยแค่ไหนจะต้องปรับตัวเล่นกับทีมใหม่ได้ดีเท่าไหนนะครับแล้วก็ไม่มีการการันตีด้วยซ้ำว่าเมื่อย้ายทีมไปแล้วถึงแม้ว่าฟอร์มจะดีจากซีซั่นที่แล้วแต่เมื่อย้ายไปแล้วอาจจะปรับตัวไม่ได้และก็ไม่ได้ลงเล่นอีกเลยทำให้นักเตะหลายๆคนเลือกที่จะไม่ย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเนื่องจากว่าอยากจะเล่นฟุตบอลโลกที่กาตาร์ให้เสร็จสิ้นเสียก่อน นี่เป็นสรุปข่าวบอลสเปนใน insight บอลสเปนประจำวันนี้นะครับ พูดคุยกันได้ผ่านทางคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบ และหลงใหลไปกับเสน่ห์ของฟุตบอลสเปน ทุกๆความเคลื่อนไหว ทุกๆเรื่องราวบนถนนลูกหนังแดนกระทิงแห่งนี้ คุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ